ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะแชร์ข่าว
สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้ในหลายๆพื้นที่อาจจะเป็นช่วงที่มีการละเล่นตามประเพณีวัฒนธรรมของซาตาและพื้นที่ค่ะ ทางด้านนายคารม พลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่า รัฐบาลโดยกระทรวงคมนาคม สั่งการให้กรมท่าอากาศยาน เตรียมพร้อมมาตรการ และประชาสัมพันธ์มาตรการจุด และปล่อยบั้งไฟพลุ ตะไลโคมลอยโคมควัน หรือวัตถุอื่น ๆ ที่คล้ายคลึงกันขึ้นสู่อากาศในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคม ถึงมิถุนายน ของทุกปี ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลบุญบั้งไฟของท้องถิ่นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปัจจุบันมีรูปแบบที่เปลี่ยนไป มีการแข่งขัน ความสูงของบั้งไฟทำให้มีความสูง เพิ่มขึ้นจากเดิมมาก และเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่ออากาศยาน รวมถึงชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน นายคารม กล่าวว่า เทศกาลบุญบั้งไฟประจำปี 2568 รัฐบาลได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชาสัมพันธ์มาตรการป้องกัน และรักษาความปลอดภัย ที่ได้กำหนดไว้ในคู่มือการดำเนินงาน สนามบิน เพื่อให้ผู้ขออนุญาตจุดบั้งไฟ เกิดความรู้ความเข้าใจในแนวทางการปฏิบัติงด จุด และปล่อยบั้งไฟ พลุ ตะไลโคมลอยโคมควัน หรือวัตถุอื่นที่คล้ายคลึงกันขึ้นสู่อากาศในพื้นที่เขตปลอดภัย ในการเดินอากาศ และพื้นที่เสี่ยงตามแนวขึ้นลงของเครื่องบิน และบริเวณ โดยรอบท่าอากาศยาน เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดกับอากาศยาน และการมองเห็นของนักบิน ในเขตปลอดภัย ในการเดินอากาศ นายคารมกล่าวต่อว่า ผู้ใดจะทำการจุดบั้งไฟ ต้องทำหนังสือขออนุญาตการขอจุดบั้งไฟ กับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นประจำตำบลอำเภอ หรือจังหวัดจากนั้น ให้เจ้าหน้าที่แจ้งหนังสือขออนุญาตการจุดให้ท่าอากาศยานใกล้เคียงทราบล่วงหน้า อย่างน้อย 7 ถึง 15 วันทำการ โดยระบุชื่อ และหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อผู้ประสานงานการจุดบั้งไฟ อย่างน้อย 2 คน พร้อมพิกัดการปล่อยบั้งไฟ อย่างละเอียดโดยระบุละติจูด ลองจิจูด เพื่อนำไปประกอบการออกประกาศแจ้งเตือนนักบิน รวมถึงเฝ้าติดตามการติดต่อจากศูนย์ ควบคุมการบินตลอดเวลาที่จุด และปล่อยบั้งไฟ หากฝ่าฝืนมีบทลงโทษ สูงสุดจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และหากมีการทำให้อากาศยานในระหว่างบริการเสียหายจนไม่สามารถทำการบินได้ หรืออาจเกิดอันตรายต่อความปลอดภัยของอากาศยานในระหว่างบิน ต้องระวังโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ 15 ปีถึง 20 ปี และปรับตั้งแต่ 600,000 บาทถึง 800,000 บาท ตามมาตราที่ 59/1 แห่งพระราชบัญญัติการเดินอากาศ พ.ศ.
2497 นายคารม ระบุค่ะ ยังไงก็ช่วงนี้ ฝากทุกคนช่วยกันระมัดระวังในการละเล่น ต่างๆ ที่มีผลอามข่าวนี้ และปฏิบัติตามกฎที่ออกไปด้วยนะคะ ขอบคุณข่าวสารจาก ทรูไอดี